สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะนำศัพท์ภาษาจีนในหมวดฤดูกาลมาฝากเพื่อนๆกัน โดยเราจะแบ่งฤดูกาลเป็นสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือแบบที่อยู่ในต่างประเทศ ส่วนแบบที่สองคือฤดูที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ไปกันเลย จี้เจี๋ย จี้เจี๋ย ก็คือฤดูกาลในภาษาจีนนั่นเองค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ฤดูแรกกันเลยนะคะ ชุนเทียน ชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลิ เสี่ยเทียน เสี่ยเทียน ฤดูร้อน ชิวเทียน ชิวเทียน ฤดูใบไม้ร่วง ตงเทียน ตงเทียน ฤดูหนาว ต่อไปนะคะ เรามาดูไทกัวหรือจี้เจี๋ย ฤดูกาลในประเทศไทยกันค่ะ
เร่อจี้ เร่อจี้ ฤดูร้อน หยูจี้ หยูจี้ ฤดูฝน เหลียงจี้ เหลียงจี้ ฤดูหนาว
这个季节是什么？这个季节是什么？ฤดูกาลนี้คืออะไร 这个季节是夏天。这个季节是夏天。ฤดูกาลนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ
最近季节是夏天。最近季节是夏天。ช่วงนี้คือฤดูร้อน 凉季天气很凉。凉季天气很凉。ฤดูหนาว อากาศเย็นมาก
中国的春天凉快。中国的春天凉快。ฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศจีนนั้นเย็นสบาย。泰国的热季热极了。泰国的热季热极了。ฤดูร้อนของประเทศไทยร้อนสุดๆเลย
因为是雨季，所以今天整天都下雨。เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าตือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ